สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้ที่ หลงทางเข้ามานะครับในตอนที่แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลุงก็โอ้รู้สึกว่าสุดยอดของพล็อตมากก็คือความลับของเจ้ายอดเขาเชียงติงเฟิงนะครับเย่ชิงหยวนกับกระบี่เสียนสู้ของเขาว่าทำไมทั้งเรื่องเนี่ย เขาไม่เคยชักกระบี่ออกมาทั้งหลุดออกจากฝักเลยชักออกมาแค่นิดๆหน่อยนึ่งชุนสองชุนที่แท้ก็คือถ้าชักออกมาหมดเนี่ย คนที่ถือกระบี่อยู่ก็หมายถึงเย่ชิงหยวนฮะอายุขัยก็จะหมดไปชักออกมาเท่าไหร่อายุขัยก็หมดไปเท่านั้นถ้าชักออกมาหมดออกจากฝัก เย่ชิงหยวนก็จะหมดลมหายใจเลยนะครับเพราะว่า คาดว่าน่าจะเป็นเขาผนึกกระบี่ไว้กับตัวเองกับร่างกับอายุขัยของตัวเองเพื่อให้ได้พลังปราณทิพย์ออกมาเยอะๆนะครับ บางทีอาจเพราะแรงกดดันแล้วก็มีธาตุไฟเขาแทรกตอนที่อยู่ในถ้ำเหลียงซีครับเหลียงซี ตอนต่อไปน่าเป็นตอนที่53เนาะ ตอนที่53เทียนหลางจินใช้ส่วนของแขนที่เหลืออยู่ลูบหัวสามเหลี่ยมของร่างงูไม่ตอบคำแต่ย้อนถามว่าสถานการณ์หลังจากนี้เจ้ายอดเขาเซินตั้งใจจะทำอย่างไร เซินชิงชิวกล่าวว่าย่อมต้องทำลายกระบี่เทียนหลังจินกล่าวต่อกระบี่ชินหมัวกัดกร่อนเข้าไปถึงจิตวิญญาณของลั่วปิงเหอแล้ว และมีชีวิตเดียวกับเขาตอนนี้หากเจ้าทำลายกระบี่จะไม่เท่ากับฆ่าเขาหรือเซินชิงชิวตอบอย่างหนักแน่นว่าเช่นนั้นก็ต้องหาวิธีอื่นเทียนหลังจินกล่าวว่าหากสายเกินกว่าจะหยุดยั้งการรวมภพไปแล้วเล่าเซินชิงชิวสูดลมหายใจเข้าลึกๆตอบอย่างหงุดหงิดว่าสายไปแล้วก็สายไปแล้วสิพยายามให้เต็มที่ก่อนเรื่องอื่นๆถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีเทียนหลังจินหัวเราะออกมาในที่สุดเขาถอนใจกล่าวอย่างปลงอนิจจังว่าทำอย่างไรก็เกลียดมนุษย์ไม่ลงจริงๆนะเนี่ยเซินชิงชิวไม่รู้ว่าควรจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับประโยคที่ฟังแล้วเหมือนจะพอใจแต่ก็หนักใจดีนี่ เขาเปลี่ยนเรื่องถามลั่วปิงเหอเล่าท่านเห็นเขาหรือไม่เทียนหลังจินกล่าวอย่างประหลาดใจว่าข้ายังนึกว่าเจ้ายอดเขาเซินรู้เสียอีกเขาไม่ใช่อยู่ข้างหลังเจ้ามาตลอดหรอกหรือ เซินชิงชิวขนลุกซู่หัน หลังกลับไปทีละนิด ลั่วปิงเหอยืนอยู่ข้างหลังจริงๆและกำลังจ้องมองแผ่นหลังตนอยู่ทีเดียวไม่รู้เลยว่าเขาเริ่มมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าตามหลังตนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลั่วปิงเหอยิ้มน้อยๆซือจุนเอากระบี่มาให้ข้าเถอะ เซินชิงชิวไม่แสดงสีหน้าชูกระบี่ชินหมัวขึ้นเจ้าเข้ามาเอาไปสิ ลั่วปิงเหอเดินเข้ามาหาเขาก้าวหนึ่งและหยุดกระทันหันมุมปากเขากระตุกไหล่สั่นสะท้านเซินชิงชิวยกกระบี่ขึ้นขวางหน้าถามว่าเป็นอะไรไป ลั่วปิงเหอกัดฟันกรอดไปให้พ้นเฉินชิงชิวยังไม่ทันจะได้โต้ตอบลั่วปิงเหอก็เอามือข้างหนึ่งบีบขมับแล้วฟาดฝ่ามือซัดพลังออกมาตะโกนว่าไปให้พ้นไปให้พ้นอย่าไปยุ่งกับเขาไปซะ คำพูดนี้ไม่ได้กล่าวกับเฉินชิงชิวฝ่ามือที่ฟาดออกมาก็ไม่ได้ฟาดใส่เขาหากแต่เฉียดผ่านร่างเฉินชิงชิวไปโจมตีผนังถ้ำที่เดิมทีตะปุ่มตะป่ำอยู่แทนเทียนหลางจินช่วยอธิบายให้อย่างมีน้ำใจภาพหลอนจากกระบี่ชินหมัวต่อให้เทียนหลางจินไม่บอกเฉินชิงชิวก็พอจะเดาออกสภาพของลั่วปิงเหอในเวลานี้ชัดเจนว่าเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นพลังทิพย์ปราณมารในมือปะปนกันให้วุ่นคอยโจมตีใส่ศัตรูที่ไม่มีอยู่จริงข้างกายเขาตัวภูเขาเกิดการสั่นสะเทือนอีกระลอกหนึ่งเศษหินร่วงพลูเซินชิงชิวมองสอง ท่านข้างกายที่สามารถเอาคำว่าคนป่วยคนอ่อนแอคนชราและคนพิการมาบรรยายได้เป็นอย่างดีก่อนจะตะโกนว่าปิงเหอมานี่ลั่วปิงเหอดูจะสติเลื่อนลอยอยู่บ้างแต่ก็ยังฟังที่เขาพูดเดินตามมาจริงๆคนนำหน้าเดินไปอย่างรวดเร็วคนเดินตามหลังราวกับวิญญาณลอยละล่องแต่ฝีเท้าคนตามกลับไม่ได้ช้ากว่าคนนำเลยจังหวะนั้นเองระบบก็ ปิ้งปองค่าความโกรธของลั่วปิงเหออยู่ที่300หลังจากคูณด้วยค่าสัมประสิทธิ์ของกระบี่ชินหมัวจึงมีค่าเท่ากับ10ตอนนี้ค่าความโกรธจึงกลายเป็น 3,000 เฉินชิงชิวร้องจ้าไอเทมชิ้นสำคัญเล่ารีบเข้าหน่อยมันจะตายหรือไงจี้กวนอิมหยกไงจี้หยกจี้หยกเอาออกมาให้ไวเลย ระบบปิ้งปองโปรดทราบโปรดทราบไอเทมสำคัญอยู่ระหว่างการอัปโหลดระหว่างนี้แนะนำให้ท่านใช้เครื่องมืออื่นไปพลางๆก่อน What the fuck ยังจะอัปโหลดหาพระแสง แม่ง งั้นมีเครื่องมืออะไรก็รีบเอาออกมาเลยด้วย ระบบ ขอแจ้งให้ท่านทราบว่าคราวก่อนที่ท่านได้อัปเกรดตัวสร้างสถานการณ์แบบ Deluxe ยังไม่เปิดใช้งานเลย Deluxe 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 อะ Deluxe อัน เฉินชิงชิวเบรกกึกจะว่าไปจนป่านนี้เขาก็ไม่เคยเข้าใจว่าตกลงแล้วไอ้ตัวสร้างสถานการณ์มันเป็นของบ้าบออะไรวะหลักการของมันคืออะไรแต่จากประสบการณ์ที่ได้ทดลองใช้มาแล้วครั้งหนึ่งมันก็เหมือนจะมีประโยชน์อยู่พอสมควรแหละเฉินชิงชิวกัดฟันบอกเอามาเลยไว้เสี่ยงเป็นเสี่ยง ให้ป๋าเปิดให้ลุงโตโน่เปิดหูเปิดตาสักทีเถอะว่าเวอร์ชันอะ Deluxe มันยิ่งใหญ่อลังการยังไงจัดมาทันที่เขาเปิดปุ่ม ไม่ใช่เปิดทันที่เขากระแทกปุ่ม Enter พื้นดินก็ยุบถล่มลงไปอีกครั้ง ระหว่างที่ร่วงลงไปพร้อมกับการพื้นที่ยุบตัวในหัวเสิงชิงเชียวมีอยู่เรื่องหนึ่งคือหลอกกันนี่ว่าตัวสร้างสถานการณ์บ้าบออะไรเนี่ยตัวสร้างปัญหาต่างหาก ทว่ากลิ้งกรุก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 มาได้พักหนึ่งตอนที่หินบนเหนือศีรษะร่วงกราวลงมาเขากลับไม่ได้โดนเศษหินร่วงใส่แต่อย่างไรมีใครคนหนึ่งเอาตัวบังเข้าไว้ ถึงแม้สภาพจิตใจไม่ปกติสมองเลอะเลือนแต่ในเวลาเช่นนี้ลั่วปิงเหอก็ยังเอาตัวมาช่วยบังเขาไว้จากหินถล่มเขาตวัดมือข้างหนึ่งกลับไปผลักหินที่หล่นมาใส่หลังโดยไม่รู้สึกลำบากแม้แต่น้อยก้มหน้าสบตากระเสิงชิงชิวอย่างมึนงงแววตาเหมือนจะแจ่มใสขึ้นมาวูบหนึ่งแล้วหายวับไปจากนั้นก็กระพริบตาปริบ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 กลับไปดังเดิม ตราบาปสีแดงเข้มบนหน้าผากแผ่ขยายใหญ่ปกคลุมทั่วดวงหน้าขาวใสและมีท่าทีว่าจะแผ่ลงมาถึงลำคอกระบี่ชินหมัวที่ตกอยู่ข้าง กายเปล่งแสงวูบวาบราวกับจักขานรับตราบาปบนร่างเขาแผ่ไอสีม่วงคล้ำออกมาฟุ้งตลบลั่วปิงเหอกล่าวงึมงำซูจุนซูจุน เสินชิงเจียว มองดูเลือดที่ไหลย้อยลงมาตามหน้าผากของลั่วปิงเหอเสียงออกจะสั่นเล็กเนาะ อย่างนี้ดิเสียงสั่นละ ลั่วปิงเหอกล่าวว่าซือจุนเป็นท่านจริงๆหรือขอรับ ลั่วปิงเหอคราวนี้เป็นเรื่องจริงเหรอไม่คู่ท่านไม่ใช่ไปกับพวกเขาแล้วดอกหรือข้าเห็นนะ เสินชิงชิวกล่าวว่าข้าไม่ไปลั่วปิงเหอค่อยๆก้มตัวลงมาซุกหน้าเข้ากับซอกคอของเขากล่าวเสียงแผ่ว ซือจุนข้าปวดข้าปวดข้าปวดหัวมากน้ำเสียงนี้เหมือนกำลังออดอ้อนทั้งเหมือนกำลังเจ็บปวดมากจริงๆเซินชิงชิวยื่นแขนทั้งสองข้างออกไปโอบไหล่เขาไว้ตบเบาๆพลางโปรมราวกับปลอบเด็กว่า เด็กดีเดี๋ยวก็ไม่ปวดแล้วลั่วปิงเหอกล่าวต่อข้าจะเป็นเด็กดีจะได้ไม่ปวดแล้วซือจุนก็จะไม่ปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวอีกใช่หรือไม่ เซินชิงชิวตอบว่าเดี๋ยวก็หายปวดแล้วลั่วปิงเหอกล่าวเสียงต่ำข้าไม่เชื่อและแล้วลั่วปิงเหอก็เกรี้ยวกราดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นแผดเสียงก้องข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อหรอก เห็นเขาอาการกำเริบขึ้นมาอีกเสิงชิงชิวก็กอดไหล่เขาแน่นเขย่งเท้าและเงยหน้าขึ้นแต่เกิดปัญหาเรื่องมุมนิดหน่อยฟันก็ฟันกระทบกันพอดีทำเอาเจ็บแทบตายลั่วปิงเหอเบิ่งตาค้างด้วยความตกตะลึง ที่ถูกผนึกริมฝีปากกระพริบตาทีหนึ่งแล้วก็สองที เสินชิงชิวเองก็เบิกตากว้างอยู่ด้วยเช่นกันเพราะต่างคนต่างลืมตาโตใส่กันทั้งคู่เลยรู้สึกว่ามันพิลึกสุดๆจ้องตากันอยู่ครึ่งค่อนวันไม่ว่าใครก็ไม่ยอมหลับตาก่อนเขาจึงได้แต่ยอมถอยให้ก้าวหนึ่งเป็นฝ่ายหลับตาเสียเองขนตาสั่นริกกดจุมพิตแรงขึ้นเพื่อทวีความลึกซึ้งให้มากกว่าเดิมบอกตามตรงฟันปากกระทบกันแบบนี้มันทำเขาเจ็บจนชาเลยทีเดียวจะเรียกว่าจุมพิตคงไม่ได้ต้องเรียกว่ากัดแทะน่าจะเหมาะสมกว่าแต่เห็นชัดว่าลั่วปิงเหอกัดได้อย่างมีความสุขมากเขากัดแทะริมฝีปากเสินชิงชิวไปมาไม่ต่างอะไรกับกินขนมเสียงหอบหายใจยิ่งมายิ่งถี่กระชั้นทันใดนั้นเขาก็จับตัวเสินชิงชิวกดลงไปนอนกับพื้น แกวก แควกเสื้อนอกเฉินชิงชิวขาดกระจุยเป็นชิ้นๆเสื้อผ้าที่เหลือถูกเฉินชิงชิวถอดออกเองเสร็จสรรพระหว่างที่ถอดถอดทิ้งๆกันอยู่นั้นเสื้อผ้าครึ่งท่อนล่างก็ถูกถอดไปคาอยู่ที่หัวเข่าเสื้อผ้าท่อนบนเหลือเพียงเสื้อตัวกลางแบะวิร่ายมาถึงหัวไหล่มือของลั่วปิงเหอควานละไหลเข้าไปจากคอเสื้อร่างกายเขาร้อนลวกไปทั้งตัวร้อนยิ่งกว่าคราวก่อนตอนอยู่ในสุสานศักดิ์สิทธิ์หลายขุมขณะที่มือเคล้นคลึงไปทั่วผิวกายของเฉินชิงชิวทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งว้าวุ่นใจไปหมดเฉินชิงชิวรู้ดีว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้คืออะไรเขาตกลงใจไว้แต่แรกแล้วยามนี้เขาจึงเป็นฝ่ายพลิกกายหันหลังให้ลั่วปิงเหออย่างรู้งานถึงแม้เขาไม่เคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้แบบนี้มาก่อนแต่เขาเคยได้ยินว่าหากครั้งแรกหันหลังให้จะง่ายกว่าแม้ในใจจะรู้สึกว่าท่านี้ออกจะน่าอายอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่เอามา คิดมากให้อีกเดิมทีเขาแค่ทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลั่วปิงเหอแต่ใครเลยจะนึกว่าจะถูกพลิกตัวกลับมาอย่างแรง ลั่วปิงเหอนั่งแทรกอยู่ระหว่างขาทั้งสองข้างของเขาจ้องหน้าเขาอย่างตั้งอกตั้งใจใบหน้าอยู่ห่างออกไปไม่กี่ชุ่นทว่าลมหายใจร้อนผ่าวคละเคล้าผสมผสานกันอย่างแยกไม่ออก ช่องทางอันเบื้องล่างอันแห้งผากถูกแท่งบางอย่างที่อุ่นจัดมากดจ่อเส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างน่าสะพรึงให้ความรู้สึกเหมือนลูกอะไรกลมๆที่อวดเต็มแต่พอส่วนหัวค่อนข้างชุ่มชื้นปากถ้ำที่ปิดสนิทจึงสามารถโอบรับเข้าไปได้เล็กน้อยลั่วปิงเหอไม่ได้บุกทะลวงเข้าไปทันทีท่ามกลางความสับสนเลอะเลือน กลับยังมุ่งมั่นคิดแต่จะจ้องหน้าเฉินชิงชิวอยู่อย่างนั้นจุมพิตไปตามแก้มของเขาตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยตอนแรกเส้นประสาทของเฉินชิงชิวเขม็งเครียดแต่เพราะการกระทำโดยไม่รู้ตัวนี้ของลั่วปิงเหอเขาจึงค่อยๆผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง แต่เขาคล้ายผ่อนเร็วไปนิดในที่สุดเฉินชิงชิวก็ได้รู้ซึ้งอะไรคือความรู้สึกที่เรียกว่าถูกผ่ากลางเป็นสองซีกทั้งเป็นๆเขาเจ็บแทบบ้าดีดขากระถดหนีไปข้างหลังแต่ถูกลั่วปิงเหอหนีบเอวเขาเอาไว้ก่อนจะลากตัวเขากลับมาแผ่นหลังครูดกับเศษหินหยาบๆจนแสบผิวความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ท่อนล่างทำให้เฉินชิงชิวลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้สึกเหมือนปลาที่กำลังจะตายเพราะขาดน้ำจึงดิ้นกระเสือกกระสนอย่างสุดกำลังแต่ยิ่งดิ้นลั่วปิงเหอก็ยิ่งขาดสติสองตาแดงฉานลมหายใจสับสนสติพร่าเลือนคิดแต่จะกดเฉินชิงชิวเอาไว้ให้อยู่และแทงพรวดเข้าไปจนสุดทาง ส่วนหัวที่เหิมเกริมที่สุดบุกเข้าไปแล้วจากนั้นก็ตามมาด้วยแท่งทรงกระบอกยาวสอดลึกเข้าไปจนถึงอวัยวะภายในเฉินชิงชิวใช้มือยันอกของลั่วปิงเหอเอาไว้เอวกลับถูกเกี่ยวรัดแน่นจนขยับเขยื้อนไม่ได้สองขายิ่งถูกจับงอพับขึ้นมากดไว้กับอกจนก้นลอยโด่งขึ้นช่องทางภายในที่เดิมก็ไม่อาจสกัดกั้นอะไรได้อยู่แล้วจึงถูกทะลวงไปถึงไหนๆเขากี่ เขากลั้นเสียงกรีดร้องเอาไว้พยายามผ่อนคลายร่างกายท่อนล่างและเปิดรับเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ลั่วปิงเหอสอดใส่เข้าไปให้ลึกที่สุด หลังจากฝังลึกเข้าไปถึงสุดปลายทางแล้ว เฉินชิงชิวก็รู้สึกราวกับถูกตอกบูชายัญเข้ากับหินผาไว้ด้วยตะปูร้อนจัด ลั่วปิงเหอคล้ายกับจะหาสถานที่อันมั่นคงปลอดภัยเจอแล้วในที่สุด จิกถึงผมของเฉินชิงชิวและดึงหน้าขึ้นมาจูบ ความเจ็บปวดที่หนังศีรษะยังพอมองข้ามได้ แต่ท่าที่เปลี่ยนไปทำให้เฉินชิงชิวเกิดอุปาทานอันน่ากลัวชนิดหนึ่ง ว่าอวัยวะภายในกระจัดกระจายเคลื่อนหลุดจากที่ของมันหมดแล้ว ในช่องทางด้านหลังที่แสนจะเจ็บปวดมีบางสิ่งบางอย่างดิ้นหยุกหยิกอยู่ไม่เป็นสุข และไม่อาจจะควบคุมได้ลั่วปิงเหอไม่มีสติจึงไม่รู้จักบรรยะบรรยัน พอรู้สึกถึงอกถูกอกถูกใจเลยกระแทกกระทั้นเข้าออกเสียเต็มที่ การขยับตัวของเขาทั้งเร็วและรุนแรงหลังจากเข้าๆออกๆเดี๋ยวลึกเดี๋ยวตื้นไปเป็นร้อยครั้งลั่วปิงเหอก็สามารถทะลวงเข้าคูหาของเขาอย่างราบรื่นและต่อเนื่องในที่สุดเฉินชิงชิวน้ำตาคลอหน่วยเฉียบเฉียบโว้ยเขาเจ็บจนตัวสั่นระริกแต่ยังไม่ลืมว่าตอนนี้ควรทำอย่างไรเขาโคจรพลังทิพย์เข้าไปชักนำปราณมารที่กำลังปั่นป่วนพลุ่งพล่านอยู่ในกายของลั่วปิงเหอมาไว้ที่ตัวเองวิธีการนี้ออกจะงี่เง่าอยู่มากแต่ก็มีประสิทธิภาพสูงสุดผู้ที่ถ่ายทอดปราณมารให้กระบี่ชินหมัวก็คือลั่วปิงเหอหากแบ่งพลังงานในกายของเขาออกมาพลังที่ใช้ขับเคลื่อนชินหมัวก็จะไม่พอย่อมทำให้เทือกเขาฝังกระดูกไม่อาจตกลงไปได้อีก โพรงเนื้อสั่นระริกโอบอุ้มสิ่งที่บดเบียดเข้าออกอย่างเหิมเกริมเอาไว้นี่เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยต้อนรับคนแปลกหน้าที่ไหนมาก่อนผนังด้านในอันอ่อนนุ่มถูกขูดถูจนแสบและบวมตอนแรกก็ยังเข้าออกด้วยความติดขัดแต่หลังจากเจ็บแสบไปหลายระลอกเนื้อในก็ค่อยๆฉ่ำชื้นขึ้นเลือดและของเหลวภายในส่วนเร้นจึงทำให้การสอดประสานราบรื่นขึ้น ในความมืดกลิ่นคาวเลือดจางๆอวนกรุ่นไปทั่วเสียงหอบหายใจที่พยายามสะกดข่มอย่างลำบาก และเสียงเนื้อกระทบเนื้อกังวานชัดเป็นพิเศษ ลั่วปิงเหอมีความสุขมากกอดเฉินชิงชิวไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเอาแก้มถูไถหน้าผากของเฉินชิงชิวด้วยสีหน้าทั้งน่ารักและน่าสงสารแต่ร่างกายท่อนล่างกลับเป็นหนังคนละม้วน แทบจะเรียกได้ว่าอำมหิตเฉินชิงชิวถูกเขากอดจนแทบจะหายใจไม่ออกนิ้วมือข้างขวาทั้งห้าจิกกับหินจนบนพื้นจนเลือดไหลกว่าจะหายใจได้แต่ละทีแทบหืดขึ้นคอทนไม่ไหวแล้วทนแทบจะไม่ไหวแล้วจริงๆขณะที่เขากำลังหน้ามืดตาลายเบื้องหน้าสายตาพร่ามัวขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแสงสีขาวอ่อนจางสายหนึ่งก็กรีดผ่านไป เสียงติ้งของอะไรบางอย่างร่วงลงพื้นลงมาตกอยู่ข้างไหล่เปลือยเปล่าของเสินชิงชิว ลั่วปิงเหอความรู้สึกเฉียบไวมาก พอเงยหน้าขึ้นก็ตะลึงลานไปเดี๋ยวนั้น จากนั้นรูม่านตาก็หดเล็กเป็นจุดเดียว ภาพที่เลือนรางกระจัดกระจายในตอนแรกค่อยๆซ้อนทับกัน จนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พอเขาก้มหน้าลงมาสีหน้าก็ซีดเผือกทันตา เสินชิงชิวนอนอยู่ใต้ร่างเขาเสื้อผ้าขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี สองขาสั่นระริกไม่อาจหุบเข้าหากัน ดวงตาแดงก่ำจนน่ากลัว ท่าทางเหมือนกำลังจะหมดลมหายใจเต็มที แป๊บ ลั่วปิงเหอยื่นมือเข้าไปหมายแตะตัวเขาแต่ก็ไม่กล้าชะงักค้างอยู่กลางอากาศกล่าวงึมงำว่าซูจุน ในที่สุดก็ได้ยินลั่วปิงเหอเรียกซูจุนในน้ำเสียงปกติเสียทีเสินชิงชิวเหมือนเอาชีวิตรอดมาได้สูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แต่การหายใจครั้งนี้ดูลำบากกินแรงอยู่บ้าง ฟังแล้วเหมือนสะอื้นมากกว่าลั่วปิงเหอกล่าวอย่างสับสนว่าซูจุนข้าทำอะไรลงไป เฉินชิงชิวเดิมทีอยากจะกระแอมให้คอโล่งเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศสักเล็กน้อย บอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก เจ้าก็ทำข้าที่เป็นซูจุนเจ้าเท่านั้นแหละ ผลปรากฏว่าคอไม่โล่งแต่ไอออกมาเป็นเลือดแทน พวกเขาถูกเลื่อนหยอบนี้ทำเอาตะลึงพรึงเพริดทั้งคู่ น้ำตาเสินชิงชิวยังไม่ทันจะไหล น้ำตาลั่วปิงเหอก็ร่วงนำไปก่อนแล้ว น้ำตาหยาดหยดลงมากระทบแก้มเสินชิงชิวแล้วไหลลงมาตามใบหน้า เมื่อก่อนเสินชิงชิวกลัวผู้หญิงร้องไห้เป็นที่สุด ตอนนี้กลับกลัวลั่วปิงเหอร้องไห้เป็นที่สุดแทน จึงไม่อาจมัวมาสนใจกับความเจ็บปวดช่วงล่าง เช็ดหน้าให้อีกฝ่ายและปลอบขวัญราวกับปลอบเด็กไม่ร้องนะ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  จบตอนแค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ